สวัสดีครับ Criryu Gaming กลับมาอีกแล้วครับ วันนี้เราจะมา Unboxing Digimon Card Game นะครับ เป็น Tamer Evolution Box 2 PB06 ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มจะหายากแล้วนะฮะ คู่ควรเขาเรียกว่าอะไร ควรค่าแก่การเก็บไว้นะฮะ อันนี้เราจะมาเปิดกัน โอเค งั้นผมลุยแล้วนะครับผม ไปวีมอน นี่เป็นกำลังใจให้ด้วย กับกิลมอนฮะ อันนี้มาช่วยกันเปิด ปึ๊บปึ๊บ โอเค ผมฉีกไว้ละ นี่เลย แพ็คไว้อย่างดี วับ ดึงออกมา กล่องเขาห่อมาดีมากนะฮะ ฟึบ นี่ อย่างดี โอเค Tamer โอเค โอ้ ในนี้มีของเยอะแยะมากมาย ถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวต้องเปิดมาดูกันนะครับโอเค เดี๋ยวผมแกะละ เขาให้ผมแกะจากฝั่งนี้ โอเค แป๊บนะครับ โอเค เรียบร้อย เปิดจากฝั่งนี้นะครับ นี่ก็ดึงง่ายๆเลย ปึ๊บ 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 มัฟออกมา ชวบโอ้โห มาแล้วครับ เป็น นี่เลย โอ้ วอลเกรมอน ดุกมอน จำชื่อไม่ได้ ซุส อันนี้ใคร โอ้มีอิมพีเรียลด้วยนะฮะ สุดยอด สุดยอด โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวนะ ตรงไหนต่อ โอ้ ตรงนี้ ครับ มาแล้ว Tamer Box 2 นะครับ เปิดออกมา แหมไม่กล้าเปิดสุดเลย <laughs> โอเค เป็นไง เริ่มจาก Playmat ก่อนดีไหม อ่ะ เอาอันนี้ก่อนดีกว่า ปึ๊บ ข้างๆ ปึ๊บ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  อ๋อ ก็จะเป็นนี่เลย เดี๋ยว ฟึบผมเดินขึ้นไปก่อน กิลมอนมาอยู่ด้วยกัน โอเค จะเป็น กล่องใส่การ์ดนะครับ นี่ น่ารักทีเดียว นี่ครับ ฟึบ นี่ พอดีเลย วีมอน กิลมอน โคโลมอน โอ้โห นะฮะ โอ้ นี่เลยครับ สวยงาม ฟึบ โอเค เอ๊ะ เหมือนในนี้มีการ์ดมาด้วยนะ หนักๆ เดี๋ยวผมให้ทีมงานผมช่วยแกะ โอเค เดี๋ยวผมเปิดตัวอื่นก่อน นี่ เดี๋ยวนะ นี่ โอ้โห จะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ วัดเมม เขาเรียกอะไรอ่ะ เมมเกตเหรอ ถ้าผมดูไม่ผิดนะ นี่ครับ โอ้โห สวยงาม ของหรู ฮารุฮารา โอ้โห ผมเล่นฝั่งนี้แน่นอน ดุกมอน อิมพีเรียล ดามอน ไฟเตอร์โหมด แล้วก็วอลเกรมอนฮะ โอเค นี่ ของหรู ของหรู เป็นของหรูแล้วรู้สึกมีพลัง นะฮะ แล้วก็ โอ้ ไปโดนกล้องเลย <laughs> หมดหรือเปล่า หมดแล้วยัง โอเค หมดแล้ว นะครับ โอเค เป็น sleeve นี่เป็น sleeve ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยว เปิด sleeve ก่อน จะเป็น sleeve โอ้โห พลังในการจั่วเพิ่มขึ้น แน่นอนแบบนี้ ผมกล้าพูดเลย หล่อเท่ นี่นะฮะ แล้วถ้าเราวาง เมมบูทลงไปอีก โอ้โห มันเกินไปอ่ะ มันเกินไปอ่ะ จริงๆนะ แล้วก็ กล่องครับ ทำมาดี โอ้ ข้างใน ในกล่องมีของอีกครับ ในกล่องมีของอีกนะครับผม นี่ ในกล่องมีของอีกนะครับ ชวับ จะเป็น sleeve นะฮะ ซึ่งผมอาจจะยังไม่แกะครับ เป็น sleeve น่าจะ50ใบ แล้วก็ เขาบอกว่าจะมี sleeve ไข่ จะมี sleeve ไข่นะฮะ อีก5ใบ ผมแกะให้ดูก็ได้ อยากเห็น sleeve ไข่เหมือนกัน อึ๊บ โอเค อ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทำไมเขาไม่ให้ sleeve ไข่มาหรอ นี่ ไม่ใช่ sleeve ไข่จะเป็นอย่างนี้ครับ จะเป็นอย่างนี้ จะเป็น sleeve ไข่5ใบ ส่วน sleeve เอาไว้ใส่การ์ดเนี่ย จะเป็นตัวนี้ ครับผม โอ้ ผมได้ ตัววางวัดเมมมาด้วยนะฮะ จะเป็นตัวนี้ อ้าว ก็เดี๋ยววันนี้จะได้เปิดใช้ ก็จะวางแบบนี้เลย ก็เลื่อนเมมตามที่การ์ดที่เราลงอย่างตัวนี้เลย อ่ะ เราลงสด 5 มันก็จะเลื่อนไปนะฮะ มันจะเลื่อนไปฝั่งตรงข้าม 5 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ อารมณ์นั้น เฮ้ย มีที่คั่น เฮ้ย มีความอลังการนะ ก็คือถ้าเป็นบล็อกแรกเนี่ย ผมว่าเขาพัฒนาไปไกล คืออย่างนี้ อธิบายนิดนึง อันนี้คือ 01 ครับ 01 จะเป็นตัวนี้ แต่ถามว่า 01 สวยไหม ผมว่าได้แบบ ได้ feel อารมณ์แบบ นี่นะ ได้ feel อารมณ์แบบ Digivice V Pet V Pendulum อะไรอย่างเงี้ยฮะ ได้อารมณ์นี้เลย ก็คือจะเป็นแบบ 2D เป็นภาพแบบพิกเซลอะไรอย่างเงี้ย ดูดิ ข้างหลังเขาก็แบบ มีเรื่องราว ก็จะคนละ feel นะ แล้วก็คือที่ผมกำลังจะพูดก็คือ นี่เลย ตัวคั่น เขาเรียกคั่นการ์ดเนาะ มันจะคั่นแบบการ์ด 50 ใบกับไข่นะ มันก็จะต่างกัน เดี๋ยวนะ อย่างของผมตัวเก่า เอ๊ะ ไปไหนล่ะ แป๊บหนึ่งหยิบผิดกล่อง กล่องไปไหนวะ อ่ะ เจอละ นี่ จะมีความแตกต่างกัน คือจะได้แบบ อารมณ์แบบ feel ดิจิทามะ ฟักไข่ออกมานะ จะเป็น feel ดิจิทามะครับ ประมาณนี้ โอ้ ผมว่าผมชอบเลยนะ เจ๋งเลยอะ คือเขาแบบใส่ใจรายละเอียดมากอะ โอเคเลยอะ กันเต็มเต็ม นี่เลย ก็โซนฟักไข่ได้นะ ไปวางโซนฟักไข่ไว้ เท่ๆ น่ารักดี อือฮึ แล้วมาถึงตรงตัวพระเอก โอ้โห ที่เขาให้มานะฮะ นี่ ก็จะมี หลายแบบเช่นกัน ผมว่าก็คงครบอะ พระเอกทุกภาค ผมว่านะ มา เรามาเปิดกัน พระเอกทุกภาคครับ ฟับ ไม่ต้องลุ้นเหมือนซื้อเป็นบล็อกนะฮะ โอเค ก็จะเป็นอากุมอน ครับ ภาคแรก มาแล้ว แล้วก็ โอ้โห ผมไล่ไม่ถูกเลย อ่ะ ผมไปวีมอนเลย ผมไปวีมอนก่อนเนาะ ทีละภาค ภาค2 โอเค ฟึบ แล้วก็ เฮ้ย ทำไมเป็นวอร์มอน แต่เหมือนผมได้ข่าวว่า เฮ้ย มันต่อกันนะ เอาจริงๆ เฮ้ย ต่อกัน นะฮะ มีความแบบ exclusive ไปอีก คือมีความต่อกันนะฮะ art ต่อกัน คือผมบอกเลยนะ ถ้าขึ้นชื่อคำว่า art ต่อกันอะ ราคาไม่ตกแน่นอน หลักๆเลย ผมมองเลยนะ นี่ ก็จะเป็นภาค3ครับ กิลมอน นะฮะ เป็นกิลมอน ST 7-03 ตามด้วย เดี๋ยวนะ ผมเหมือนผมดูสุดถึงภาค4 ภาค5 ภาค6 ไม่แน่ใจ นี่ก็จะเป็น ภาค4 Digimon Frontier นะฮะ เดี๋ยวนะ ผมจำไม่ได้ว่า สองท่านนี้ เหมือนเป็นแบบอากูมอนแบบ อีกเวอร์หนึ่งอะไม่รู้ว่าภาค 5 หรือภาค 6จำไม่ได้เหมือนกัน ใครรู้ก็เมนบอกได้เลยนะครับสองตัวนี้อากูมอนในภาคไม่รู้ว่าภาค 5 หรือภาค 6 ไม่ได้ดูเลย เดี๋ยวว่าจะไปไล่ดู ยังไม่มีเวลาเลยครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นทุกคนมานั่งล้อมวงกัน เฮ้ยผมชอบนะ ผมชอบตัวนี้นะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูเป็นเพื่อนๆกันดีอะ น่ารักนะ EX 1071เหรอ ขอเปิดหน่อย เขาคือใคร EX 1071นะฮะ ปึ๊บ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 เขาเป็น option เหรอ Oh my god อ๋อเขาเป็น option ฮะ เฮ้ยเจ๋งอะ option บอกว่าถ้าเรามี Tamer อยู่ในสนามสามารถเล่น option นี้ได้โดยไม่สนเงื่อนไขสี ครั้งต่อไปที่เรามีการ วัฒนาการมอนใน turn นี้ เราสามารถทิ้งดิจิมอน ที่มีสีเดียวกับดิจิมอนที่กำลังจะวิวัฒนาการ1ใบจากนั้นค่าเรียกแบบดิจิมอนตัวนั้น -4 เฮ้ย ใช้ได้นะ ใช้ได้เลยนะ -4 ก็โวฟรีเลยอะครับ ถ้าทิ้งใบหนึ่ง ผมมองเลย ใช้ได้เลย ไหนดูซิเด้งออกมาจากสีเขียวได้ไหม นำการนี้ขึ้นมือ เมื่อเปิดจากสีเขียวก็โอเค ผมมองว่าคุ้มนะ ซื้อมาผมก็มองว่าคุ้ม แจ๋วเลยอะ เฮ้ย พอดีเลยผมเล่นเด็ก ดุกมอนด้วย วอลเกมอนด้วย อิมด้วยเนี่ย ครบเลย 3เจ้า โอเค ยังไงนะฮะ ก็คือ ผมมองว่าคุ้มด้วย แล้วก็สวยด้วย น่าสะสมนะ แล้วก็ ยังไงเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึง กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมนิดนึงนะฮะ ก็คือเป็นกำลังใจเนาะ เดี๋ยวก็จะมีบล็อกหน้ามาเปิดและ BT10 เดี๋ยวก็ใกล้มาแล้วเหมือนกันนะ ยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันต่อผม ใครอยากจะให้ผมทำคลิปแบบว่า อ๋อ มีช่องทาง YouTube ด้วยลืม Criryu Gaming นะฮะ อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วย เข้าไปดูกันได้ มันมีเกี่ยวกับพวกแบบ เกี่ยวกับดิจิมอนย้อนยุคนิดนึง ยุค 90 ยุคที่เราแบบเด็กๆสมัยใหม่ มีทั้งดิจิมอน X 3 V เพชร D3 ดิจิไวต่างๆนะฮะ D2 เวอร์คอม คือมาหมดอ่ะ เดี๋ยวผมก็ไปบทสรุป ไปทำบทสรุปไว้แล้วแหละ มีบอส มีอะไร ก็ไปติดตามกันได้ครับ ยังไงเป็นกำลังใจให้กันด้วย ครับผมมีอะไร ผมกำลังจะแบบทำคลิปว่าแบบ เวลาเล่นการ์ดกับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยกะว่าจะเก็บ trig เก็บอะไรมาฝากด้วย ถ้าเพื่อนๆสนใจคนไหนยังไงทักมาได้นะครับผมหรือเม้นไว้ข้างล่างนี้ได้เลย ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ บ๊ายบาย วีมอนมาบ๊ายบายด้วย บายวีมอน บ๊ายบายครับ เรียบร้อย